ก็เหลี่ยมยุบๆ มันก็บ่มีอันนั้น มันสิเป็นจั่งซี้ คืออันเหรียญอันนี้ล่ะนี่ เหรียญจั่งซี้คือกันนี่ คันเฮาผ่านการใช้งานแล้วมันสิดำ คันเฮาบ่ผ่านการใช้งานมันก็จั่งซี้ล่ะ ฝากมาทาง สปป. ลาวด้วยนะครับ ป้าเดือน ป้า อ๋อ <laughs> โอ้ ข่อยมีเงินลาวอยู่ตั๊ว ข่อยเก็บไว้แต่โดนๆ พุ้น ข่อยสิเอาให้เบิ่งเด้อ เก็บไว้แต่โดน สมัยแต่กี้ข่อยบ่มีอัลบั้มใส่ มันก็เลยอยากอันนั้นเนาะ เขาให้ข่อยมา ข่อยสิเอาเงินลาวให้เบิ่งพี่น้อง ข่อยสิเอาเงินลาวให้เบิ่งเด้อ ข่อยมีเงินลาวอยู่ ข่อยมีเงินลาว มีเงินเวียดนาม มีเงินนั่น อิหยังแน่เนาะ ลืม เดี๋ยวข่อยสิเอาเงินให้เบิ่งนะ อันนี้ข่อยเก็บไว้ในอันเนี่ย เห็นบ่ ข่อยเก็บเงินไว้ใน เดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งเงิน เพราะว่าข่อยอันเก็บไว้ในอันนี้ อันเก็บอันไว้หยังติ ไว้อั่งเปาพี่น้อง อั่งเปา เพราะว่าเฮาเก็บเงินไว้ ข่อยสิเอามาให้เบิ่ง ข่อยสิเอาเงินให้เบิ่งนะ ข่อยมีเงินลาวอยู่ อันนี้บ่แม่นเงินลาวดอก แต่ว่าแม่นเงินไทยนี่ล่ะ ข่อยสิเก็บไว้จั่งซี้ล่ะ ใส่ซองจั่งซี้ เพราะว่าใส่อัลบั้มมันบ่นั่นพี่น้อง ใส่อัลบั้มมัน อัลบั้มข่อยบ่ได้ไปซื้อมาอีก ข่อยบ่ได้ซื้อมาอีก อัลบั้มบ่ได้ซื้อมาอีกเลยพี่น้องเอ้ย มันอิหยังนี่ เป็นกำลังใจให้เด้อป้าเดือน อันผู้ใดสิว่าจั่งใดข่อยก็เก็บไว้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยเป็นคนมักเก็บ <laughs> ข่อยเป็นคนมักเก็บ นี่คือเงินลาวพี่น้องเอ้ย สมัยแต่กี้อั่นเขาเจ้าอั่นมาอั่นข่อยอั่นก็แลกไว้ บางอันเขาเจ้าให้ข่อยซื่อๆ ก็มี อันแต่ก่อนนี่ข่อยเก็บไว้หม่องหั้นหม่องนี้ดูหลายจนว่าอั่นเก่าว่าหมองเบิดพี่น้องเอ้ย ข่อยละเสียดายแฮง เบิ่งเด้อ อันนี้เท่าไหร่นั่น หน่วย หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น อันนี้หมื่นกีบนี่พี่น้องเบิ่งหมื่นกีบนี่เงินหมื่นกีบข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันได้เงินไทยจักบาทข่อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะแต่ข่อยนั่นซื่อๆอันนี้เงินประเทศฟิลิปปินส์นี่เงินประเทศฟิลิปปินส์นั่นเงินประเทศฟิลิปปินส์ข่อยเคยลงอันไปนั่นให้แล้วนะเงินประเทศฟิลิปปินส์พี่น้องอันนี้ที่มันขาดเบิ่งแหน่มันเก่าหลายดึงเข้าดึงออกหลายจนขาดเบิ่งแหน่แต่เสียดายเสียดายพี่น้องเอ้ย ขนาดนี้คุณร่วมเดือนคงเป็นเศรษฐีแล้ว อันนี้ก็คือกันเนี่ยนี่คือกันพี่น้องเนาะอันนี้เงิน อันนี้เงินหาหยัง 500อันนี้เงิน 500 กีบนี่โอ้ยคันข่อยนั่นข่อยกันเบิ่งแหน่อันนี้เสียดายไหมพี่น้องเอ้ยอันเก่าหลายจนขาดออกเบิ่งแหน่ข่อยเสียดายแฮงเลยอันนี้ 60,000 กีบอันนี้นี่ 60,000 กีบขาดเบิ่งแหน่เอาไปใส่อันนั้นอันนี้ดูหลายขาดเลยไหมเสียดายเสียดายจังว่านะอันนี้ยังไคอยู่ยังดีๆอยู่เสียดายเสียดายจังว่าขาดเบิดเลยอันนี้ 500 กีบเงินนั่นประเทศลาวพี่น้องอ้าวบล็อกข้อความผู้ใดบล็อกข้อความเนาะบัดนี้เนาะข้อความถูกบล็อกแล้วบัดนี้